In a town
What the hell is going on here?
ruled by gangsters
Teach you some respect.
lies a dark secret.
Just send everyone. He's gonna kill us all.
Now, one man is sent to clean up the mess.
Attention to any survivors still in the city. Evacuate immediately. Bring it on, you lunatic.
สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Lucky Republic ทุกๆท่านวันหยุดยาวแบบนี้เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ก็ไม่มีเกมอะไรออกมาให้เราชาวเกมเมอร์เล่นสักเท่าไหร่นักแต่ในวันหยุดยาวนี้ช่องเราก็มีเกมมานำเสนอให้เพื่อนๆเล่นกันนะครับนั่นก็คือ Guns Gore and Cannoli นั่นเองนะครับเป็นเกมเก่าหน่อยแต่ก็สนุกใช้ได้เลยล่ะครับมีด้วยกันสองภาคแต่ว่าวันนี้ผมจะมาขอพูดแค่ภาคเดียวก่อนนั่นก็คือภาคแรกหรือว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนั่นเองครับโดยที่เราจะได้รับบทเป็นวินเซนต์วินนี่แคนนารีซึ่งก็คือตัวละครหลักที่เราได้เล่นกันนั่นแหละครับวินนี่จะเป็นนักเคลียร์ปัญหาให้กับชาวแก๊งหรือภาษาชาวบ้านก็คือนักเลงนั่นแหละครับแต่ว่าเป็นแบบมืออาชีพนะยกตัวอย่างก็เหมือนกับแจ็คคาร์เตอร์ในหนังเรื่อง Get Carter นะครับซึ่งวินนี่นั้นจะวางตัวเป็นกลางครับไม่ขึ้นตรงต่อกับแก๊งไหนๆเลยหรือก็คือว่าเงินมางานเดินนั่นเองโดยตัวเกมจะเป็นแบบ side scrolling สองทิศทางนะครับแบบคลาสสิกเลยพร้อมด้วยการอัดศัตรูมาแบบแน่นๆฉากซึ่งทำให้เราต้องคอยหาทางเอาตัวรอดโดยวินนี่ของเรานั้นจะถืออาวุธได้หลากหลายประเภทครับมีตั้งแต่ปืนพกลูกซองปืนกลยันหัวปีให้เราใช้กันเลยล่ะครับโดยศัตรูของวินนี่เราก็มีหลากหลายประเภทครับไม่ใช่แค่ซอมบี้เท่านั้นแต่ยังมีพวกแก๊งมาเฟียด้วยกันเองอีกด้วยรวมทั้งทหารติดอาวุธอีกด้วยครับโดยศัตรูแต่ละประเภทนั้นก็จะมีแยกย่อยไปอีกเช่นซอมบี้ก็จะมีซอมบี้กิกกี้ที่อ่อนดอยยิงไม่กี่ทีก็ตายแล้วหรือว่าซอมบี้ที่ใส่ป้ายอ่าป้ายเมนูร้านนะครับที่จะอึดถึกทนขึ้นมาหน่อยแล้วก็ซอมบี้นักเลงที่จะอึดถึกแล้วก็วิ่งเร็วเข้ามาใส่เราด้วยซอมบี้นักอเมริกันฟุตบอลที่พร้อมวิ่งชนเข้าหาเราหรือแม้กระทั่งซอมบี้หนูที่โผล่มาเป็นบอสให้เราสู้ด้วยครับฝั่งมาเฟียก็ไม่น้อยหน้านะครับที่มีมาตามฆ่าเราก็จะมีหลากหลายเหมือนกันทั้งพวกปืนหนักปืนเบาพวกอึดถึกทนเพราะฉะนั้นการเล่นเกมนี้ต้องควรวางแผนดีๆนะครับในการเลือกใช้อาวุธให้เหมาะสมกับศัตรูที่เจอด้วยอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับกระสุนปืนของปืนแต่ละชนิดใช้กระสุนในแบบของมันเองนะครับและกระสุนก็มีวันหมดด้วยยกเว้นปืนพกเริ่มต้นเท่านั้นดังนั้นหากเราอยากจะรอดจากค่ำคืนอันแสนหฤโหดต้องหมั่นเช็คกระสุนด้วยนะครับ เกมนี้ไม่ยาวมากนะครับ เล่นแบบไม่สนใจโลกเลยก็คือกะเอาจบไวๆ ก็น่าจะใช้เวลาแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงถึง สาม ชั่วโมงจบ แต่ถ้าเราเล่นเอาฮากับเพื่อนๆหน่อย มันก็อาจจะยาวกว่านั้นได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีอารมณ์แบบว่าแย่งกันตาย เหมือน Contra หรือว่าเหมือนกับ Broforce นั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าตัวเกมไม่ได้ยาวมาก และเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างเคี้ยวง่ายเลยแหละครับ โดยเนื้อเรื่องก็จะแบบว่า อันนี้เข้าสู่เนื้อเรื่องแล้วนะครับ วินนี่ของเรานั้นเกิดมาที่ Syndicate City
More and more power by
วันที่เท่าไหร่
illegal.
ก็ไม่อาจทราบได้ โดยที่เขานั้นมีเชื้อสายอิตาลี และน่าจะเป็นชาวซิซิเลียน ถ้าใครนึกไม่ออกเลยครับ ให้นึกถึง Gambino Family ตระกูลมาเฟียที่ยิ่งใหญ่ตระกูลหนึ่งของโลกเลย หรือว่าถ้าเป็นในหนังก็ให้นึกถึงวิโต คาริโอเน่จากหนังเรื่อง The Godfather ประมาณนั้นครับ
I got a call from a mob
โดยเมื่อตอนเป็นเด็กแม่ของวินนี่มักจะทำ cannoli ให้เขากินเป็นประจำ และก็เป็นอาหารจานโปรดของวินนี่เลย เพราะว่าชื่อของอาหารก็ดันตรงกับชื่อของเขาด้วย และเมื่อเติบโตขึ้นมาเขาก็เดินทางสายนักเลงตามสมัยนิยมครับ วินนี่นั้นเป็นคนที่น่าเคารพ แข็งแกร่ง และเป็นที่น่านับถือนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เข้าสังกัด Family ไหนๆเลย เขาเลือกที่จะเป็นนายตัวเอง และมองหางานจากนอกแก๊งต่างๆ เพราะว่าสิ่งที่เขายึดถือเพียงสิ่งเดียวก็คือเงินสดนั่นเองนะครับ เงินสดมากๆที่จับต้องได้ เงินสดแบบ physical นะครับผม
So here I was, about
และแล้ววันแห่งโชคชะตาก็มาถึงครับ มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ไม่กี่วันหลังจากวันเซนต์แพทริก วินนี่ของเราก็ได้เดินทางมายังเขตอาชญากรรมที่ทักทาว โดยเขาถูกส่งมายังหัวหน้า Family อย่างเบลูโช โดยเขาต้องการให้วินนี่เนี่ยออกตามหาผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแฟรงกี้เดอะฟลาย และพาตัวแฟรงกี้มาที่หอคอยที่เมืองครับ โดยเสนอจะจ่ายเงินก้อนโตให้กับวินนี่ แม้ว่าตอนนี้ในเมืองจะเกิดเหตุจลาจล แต่ว่าวินนี่เราก็ no สน no care ครับ เขารีบกระโดดขึ้นเรือลำสุดท้ายมุ่งหน้าไปยังทักทาวโดยไว
Morning, everyone. This is your captain speaking. We've just arrived at Thugtown Harbor. Please stay in your cabins until we're fully docked and the bridges have been lowered. Hey, Commander, who are all those people on shore? I don't know, sir, but hey, they're running up to the bridge. They're attacking the sailors. They're, they're invading the ship. Oh, they're, they're everywhere. Take that, you chunk-faced goons! Take that! What the...
Chunk-faced goons? What's going on up there?
และแล้ววินนี่เราก็เดินทางมาถึงครับ ระหว่างนั้นเราก็จะได้ทราบจากหนังสือพิมพ์ว่า เกิดการจลาจลขึ้นของพวกขี้เมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า และบางฉบับก็ลงข่าวว่าตระกูลเบลูโชนั้นอยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์การก่อจลาจลนี้ และก็รู้ดีว่าอะไรเกิดขึ้นที่เมืองแห่งนี้มากกว่ารัฐบาลที่ปล่อยปละละเลย เพราะรัฐบาลเชื่อว่าปัญหาจะถูกจัดการได้ และเมื่อเรือเทียบท่าสิ้นสุดเสียงกัปตันเรือประกาศ ความหรรษาก็เข้ามารุมล้อมเราเลยล่ะครับ เพราะว่าวินนี่นั้นหรือว่าเราจะต้องฝ่าฟันเหล่าซอมบี้ออกมา จนเราจะได้เจอกับรัสตี้ซึ่งเขาห้อยต่องแต่งอยู่ รัสตี้เมื่อถูกเราช่วยเขาก็จะบอกกับเราว่า เมืองนี้นั้นถูกบุกรุกเมื่อ สองถึงสาม วันก่อน และเขาคิดว่าเขารู้นะว่าแฟรงกี้อ่ะอยู่ที่ไหน เขาก็เลยเชิญวินนี่ไปคุยกันที่โรงรับจำนำซึ่งเขาก็ชี้ไปที่ไนท์คลับของบอนนิโนซึ่งเป็นแก๊งมาเฟียอิตาลีอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ใจกลางเมือง ซึ่งเขาสงสัยว่าแฟรงกี้นั้นถูกจับเป็นตัวประกันโดยครอบครัวคู่แข่งของเบลูโช ซึ่งก็คือแก๊งบอนนิโนนั่นเองครับ
To the big boss of the Belluccios. The Belluccios? <laughs> You're on the wrong side of town, pal. Their turf is on the north side of the river that cuts Thugville in half. You want my advice? Get the hell out while you still have a pair of legs to do so. Can't do that. They pay me a lot of dough to get him there without so much as a scratch. So I guess he's got to be pretty important to them. And that makes him important to me. So can you get me to him or not? I think I know where he is, but it's too dangerous out here to talk now. Meet me at the pawn shop at the end of the harbor. It ain't far from here. We'll talk there.
วินนี่นั้นไม่รอช้าครับ มุ่งหน้าไปที่คลับและถูกลูกน้องของบอนนิโนโจมตี เขาได้พบปะสั้นๆกับซันนี่หัวหน้าของ Family บอนนิโนซึ่งก็ได้วิ่งหนีไปทางข้างหลังของร้าน เพื่อที่จะสอบปากคำของแฟรงกี้ซึ่งถูกลักพาตัวไปโดยบอนนิโนจริงๆ
Think he is. Louie, Cheech, break his legs for me, will you? Spill it, Frankie. I knew you were up to no good. First you show up talking crazy, and suddenly every crumb in the city goes bananas. And now this whack job out there looking for you. What's that all about, huh?
Sonny, please. I don't know nothing. I swear I... I...
Don't make me hurt you, Frankie. I swear to God. Hit the bricks, punk! I'll take it from here! You got some balls, you, walking in here like that. I'm gonna teach you some respect, and I'm gonna have fun doing it.
หลังจากที่ส่งคนทั้งแก๊งบอนนิโนไปเฝ้ารากมะม่วงแล้ว วินนี่ก็ได้ปลดปล่อยแฟรงกี้ได้ ซึ่งแฟรงกี้ก็บอกว่าเบลูโชต้องการเขา เพราะว่าแฟรงกี้นั้นเป็นคนเดียวที่สามารถขับเรือเหาะของเบลูโชได้ ซึ่งเป็นวิธีเดียวที่จะหนีออกจากเมืองนรกแห่งนี้ได้โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
Okay, wait for me! Who are you?
The name's Vinny. You can thank your boss, Mister Belluccio. He's the one paying me to save your ass. But first I want to know, why are you so friggin' important that he's making me go through hoops to get you to his place alive?
That's pretty obvious. You see, there's only one way to get out of this doomed city, and that's through the air.
What are you talking about through the air?
With that thing over there.
What the heck?
That's right, Mister Vinny. With Mister Belluccio's blimp.
And guess who's the only one who can fly it?
You're a pilot?
That's right. Did my part in the Great War when the old continent was slugging it out.
Spare me the patriot crap. Let's go to the Belluccios already so I can get paid and we can all leave this hellhole.
Ah, but we can't. The army's built a stronghold around the bridge. They're shooting at everyone who tries to breach the perimeter, zombie or not. They even got the bridge rigged with dynamite.
Oh, yeah? We'll see about that. We gotta cross that bridge, and if they're not part of the solution, then they're part of the problem. We got guns, too. <laughs> Come on, let's go.
ว่าแล้วเขาทั้งคู่ก็ได้เดินทางไปยังหอคอยของเบลูโชต่อนะครับ ซึ่งที่นั่นเองก็เป็นฐานที่มั่นของกองทัพสหรัฐ ที่สร้างโดยสะพานของเมือง ขณะที่วินนี่ลดสะพานจากด้านบนนะครับ แฟรงกี้ก็ได้ทำสิ่งที่ตัวร้ายทุกคนในเรื่องชอบทำนะครับ นั่นก็คือการหักหลัง แฟรงกี้ได้จุดระเบิด และสันดานธาตุแท้ของเขาก็ออกมา โดยเขาหมายปองที่จะให้วินนี่ของเรานั้น สิ้นชีพแดดิ้นตายตกสะพานไป แต่พระเอกก็คือพระเอกครับ วินาทีนั้นวินนี่รอดตายอย่างปาฏิหาริย์
Get you for this!
Ciao, Mister Vinny!
Uh-oh.
แต่เมื่อวินนี่ได้ฟื้นตื่นขึ้นมา พบว่าเส้นทางที่เขาจะไปต่อถูกขวางขั้นไว้หมดแล้ว วินนี่จึงต้องหาทางเข้าโดยไปที่ท่อระบายน้ำครับ ที่ซึ่งเราจะต้องต่อสู้กับพวกหนูกลายพันธุ์ เจ้าหนูที่หน้าตาน่าเกลียดที่เราจะต้องสู้นั่นแหละครับ แล้วก็ boss fight หนูยักษ์นะครับ ที่ก็สนุกใช้ได้เลย ที่ใต้ดินนะครับ วินนี่ก็บังเอิญเจอกับกลุ่มทหารยามที่พยายามจะทำลายประตูเหล็กขนาดใหญ่ด้วยระเบิด เขานั้นสังหารทหารและเปิดประตูเพื่อค้นหาห้องทดลองลับที่เต็มไปด้วยถังสีเขียว และของเหลวที่บรรจุอยู่ในนั้น กระทั่งวินนี่นั้นเดินไปตามทางแล้วก็พบว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันคนหนึ่ง ซึ่งรัฐบาลสหรัฐจ้างมาเพื่อพัฒนายาพิษอย่างลับๆ เพื่อที่จะสามารถยุติการขายเหล้าเถื่อนได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ นักวิทยาศาสตร์คนนั้นได้ทดลอง และส่งผลทำให้เกิด side effect หรือว่าเกิดผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ นั่นก็คือ zombification ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คนในเมืองกลายเป็นซอมบี้กันหมด จากนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เปิดเผยว่าแฟรงกี้คนดีคนเดิมของเรานั้นอยู่เบื้องหลังการระบาดนั่นเองครับ โดยที่ทางแฟรงกี้นั้นได้สัญญากับทางนักวิทยาศาสตร์ว่าจะใช้เงินเพื่อแลกกับยาพิษที่มากขึ้น จากนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็ถูกบังคับให้ผลิตยาพิษในจำนวนมากขึ้น และเมื่อวันเซนต์แพทริกมาถึง แฟรงกี้ได้ทำให้โรงเบียร์ปนเปื้อนด้วยแกลลอนของยาพิษ ซึ่งชาวเมืองทักทาวนั้นดื่มเข้าไปจนทำให้เกิดการระบาดครับ แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะอ้อนวอนและยืนการว่าเขาไม่รู้เกี่ยวกับแผนการของแฟรงกี้ แต่วินนี่ก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์นั้นได้รับผลกรรมที่เขาทำเอาไว้ นั่นก็คือการจับให้นักวิทยาศาสตร์นั้นจมน้ำตาย ด้วยถังยาพิษซอมบี้ของเขานั่นเองครับ
Then who's
Frankie did it. After the federal agents left, he approached me and told me he was interested in my work. He would pay me a fortune if I could produce him gallons of my poison.
But why, for God's sake?
I don't know. He was speaking of a perfect diversion. I don't know what he meant, but he specially waited until Saint Patrick's Day to put his poison in the alcohol.
Of course. Using a drunkard's holiday to make sure everyone would be drinking his crap, turning the whole town into some kind of cannibal holocaust.
I did not know his plans were to poison the whole city.
Yeah, big freaking surprise.
Please take me with you back to the surface. We have to fix this.
Oh, your problem's getting fixed, all right. The army is preparing everything to blow this whole place to kingdom come, to cover this whole thing up. And as for you, I'm gonna give you a taste of your own medicine. <laughs> So long, you quack.
Mister Belluccio.
Frankie, you made it.
Barely. This Vinny guy you sent for me is a freaking nut. He just wiped out the entire Bonino gang, and now he's coming for us. You gotta stop him.
What?
Please hurry. There's no time. You gotta send as many men as possible to stop him. Just send everyone. He's gonna kill us all.
Tony, there's a guy heading our way. Make sure he doesn't reach the tower.
So long, Mister Belluccio. Thanks for the ride. And, of course, the money. <laughs>
จากนั้นวินนี่เราก็จะต่อสู้ผ่านซอมบี้ทหาร หนูยักษ์และพวกอันธพาลหรือว่าพวกชาวแก๊งทั้งหลายนะครับ จนกระทั่งขึ้นไปสู่ยอดหอคอยของเบลูโช ซึ่งเขาก็พบว่าแฟรงกี้นั้นอยู่กับเรือเหาะครับ ซึ่งเรือเหาะของเบลูโชนั้นก็เต็มไปด้วยเงินของเบลูโชไว้หมดแล้ว
Where's Belluccio?
วินนี่ได้เผชิญหน้ากับแฟ
It won't be Johnny's flight.
รงกี้ โดยที่เขา ต้องการรู้ว่า
It's gonna be me
ตอนนี้
and his millions.
เบลูโชอยู่ไหน หรือว่าเจ้านายครับอยู่ไหน
<laughs>
ซึ่งแฟรงกี้ก็ตอบว่าเบลูโชนั้นจะไม่มาเข้าร่วมเที่ยวบินนี้หรอก เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว
Get your hands on Belluccio's fortune?
แฟรงกี้ได้ยิงเบลูโช ทิ้งไปแล้วนะครับ
And to get even with him and the Boninos for both
ก่อนหน้านั้น ในที่สุดนะครับ วินนี่ก็ไล่ตามและถามว่าทำไมเขาถึงวางยาพิษของคนทั้งเมือง
I earned
แฟรงกี้ก็ได้กล่าวว่า
like a noble.
มันเป็นการเบี่ยงเบนที่สมบูรณ์แบบที่เขาคิดขึ้น
Pete's sake.
ทำให้เขานั้นจะสามารถหลบหนีไปพร้อมกับเงินนับล้าน โดยที่ไม่มีใครจะสังเกตเห็น
Nut.
เนื่องจากทุกคนจะหมกมุ่นอยู่กับการปิดล้อมเมือง ตอนนี้
The city is in ruins.
จะเป็น final boss นะครับ
Ever figure out what really
ถ้าให้ผมพูดตรงๆผมว่ามันไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าน่ารำคาญ เพราะว่าบอสนั้นจะมีทั้งหมดสาม phase ให้เราสู้
was I
และเมื่อสู้จบแล้ว เราหรือว่าวินนี่เนี่ยจะกระโดดขึ้นเรือเหาะไปกระทืบไปเจ้าแฟรงกี้จนเละ จากนั้นก็โยนให้เจ้าแฟรงกี้ตกลงไปตายในเหมืองที่ปกคลุมไปด้วยสารพิษ
came along.
วินนี่ก็จะบินออกไป โดยหวังว่าจะไม่กลับไปที่ทักทาวอีกเลย พร้อมกับเงินก้อนโตครับ
Signed his own death warrant by sending you to help me. <laughs> Oh, but enough chatting. Say your prayers, Mister Vinny, 'cause I ain't leaving no witnesses.
Bring it on, you lunatic!
Ah, Vinny! Ah, ah, ah.
Die, you freaking bastard!
Ah, ah, Vinny!
Hey, stop screaming like a girl and take it like a man.
Ah, oh, okay. Ah, ah. Vinny, please, uh, you, you can't kill me. I'm the only one who can fly this thing. You need me.
I'll read the freaking manual. Now, let's see if you can fly without the blimp.
No, no!
Ah! And there ended my little trip to Thugtown. The entire town was dead. The Boninos whacked, the Belluccios rubbed out, that rat bastard Frankie squashed like a bug. It was just me and a blimp filled with a couple of million bucks and no witnesses. Things could have been a lot worse. I guess Frankie's plan was not so bad after all. <laughs> So long, suckers! <laughs>
นั่นแหละครับ คือเนื้อเรื่องทั้งหมดของเกมนี้ ถามว่าผมประทับใจไหม ผมก็คงตอบได้ว่างั้นๆครับ แต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกคิดถึงมากกว่า เหมือนกับว่าเราได้เล่นเกมแบบวันๆเลยครับ แบบ Metal Slug เอย Contra เอย อะไรประมาณนั้น ด้านงานภาพก็จัดว่าโอเคนะครับ ใครที่ชอบการ์ตูนอเมริกันก็น่าจะชอบได้ไม่ยาก แถมเกมก็ไม่ได้ต้องการเครื่องที่แรงระดับเทพเจ้าขนาดนั้นครับ ขอแค่ ไอ สาม กับ แรม สี่ กิกะไบต์ และก็ จี ที เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ Ti ก็เพียงพอแล้วครับ เพราะว่าผมคิดว่าสเปคเพื่อนๆ น่าจะเลยกันไปหมดแล้ว ดังนั้นไม่น่าห่วงครับ แต่สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างก็คือเพลงครับ เพลงในเกมนี้คือเล่นไปฟังไปก็โคตรอิตาลีจ๋าเลยแหละครับ เวลาเล่นไปแล้วมีเพลงบรรยายคลอไปเป็นฉากหลัง ก็ทำให้นึกถึงเวลาเราดูหนังอิตาลีดีๆ หรือว่าหนังแนวแก๊งสเตอร์หรือ mobster ดีๆ นั่นเองนะครับ สรุปรวมนะครับสำหรับ Guns Gore and Cannoli คือเกมดีที่ควรติดเครื่องเอาไว้เล่นยามเบื่อๆ แก้เซ็งได้กับเพื่อนๆครับ เพราะว่าเกมนี้เป็น co-op อย่างที่ผมบอก หรือว่าจะมาติดเครื่องไว้เวลาออกไปไหนไกลๆ เดินทางไกลๆ แล้วเบื่อไม่มีเน็ตเล่น ก็เปิดเกมนี้เล่นแทนก็ได้ครับ เพลินๆเลย สำหรับ Guns Gore and Cannoli นะครับ ภาคแรกลงให้กับทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ทั้ง Steam พี เอส สี่ XBOX Nintendo eShop ดังนั้นหากเพื่อนๆสะดวกแพลตฟอร์มไหน ก็ไปสอยกันได้ครับ ราคาไม่แรงมากด้วย ช่วง Steam ลดลดนี่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณราวๆ หนึ่งร้อยเก้าบาทห้าสิบสตางค์แค่นั้นเองครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวกึ่งสปอยเนื้อเรื่อง Guns Gore and Cannoli ภาคแรก ไม่รู้ว่าจะโดนใจเพื่อนๆกันหรือเปล่า ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ พวกเรา Lucky Republic จะยังไม่ไปไหน จะอยู่ทำเรื่องราวในโลกของเกมต่อไป ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าคลิปหน้าของเราเป็นอะไร ลองกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่เรานำเสนอกัน สำหรับวันนี้ผมแอดลักกี้และแอดหมวยขอลาไปก่อน พบกันใหม่เมื่อกระดิ่งแจ้งเตือน สวัสดีครับ